แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อังคารที่ 23 พฤษภาคม เราจะมาเปิดวาระประชุมครม.ในวันนี้กันนะคะ ลุ้นรัฐมนตรีพรรคร่วมเข้าประชุมด้วยหรือไม่ หลังจากสัปดาห์ก่อนลดรวดเดียว 14 คนนะคะ พร้อมติดตามวาระข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี และติดตามสถานการณ์การเมืองที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดวาระต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้ 23 พฤษภาคมนะคะ ที่ประชุมเตรียมพิจารณาวาระต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจต้องติดตามอยู่หลายเรื่อง และยังต้องติดตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะมีข้อสั่งการในที่ประชุมเพิ่มอย่างไรบ้าง ขณะเดียวกันที่ประเด็นทางด้านการเมืองต้องติดตามความคืบหน้า สถานการณ์การเมืองและการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีจากพรรคต่างๆว่าในการประชุมครม.ในวันนี้จะมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจากพรรคร่วมเข้าประชุมด้วยหรือไม่นะคะ ทั้งนี้ก่อนการประชุมครม.มาดูวาระเพื่อทราบนะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เสนอร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าสงวน และร่างกฎกระทรวงกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง กระทรวงศึกษาธิการรายงานผลการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมของคณะกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภานะคะสทนช.รายงานผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี ระหว่างปี 2561 ถึง 2580 นะคะ ช่วงปี 2561 ถึง 2565 ต่อแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ 19 การบริหารจัดการทางน้ำทั้งระบบและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 6 หรือ SDG 6 สสช.รายงานสรุปผลการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศ ประจำปี 2565 สสช.รายงานความก้าวหน้าของยุทธศาสตร์ชาติ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นี่คือวาระที่จะประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ ประเด็นสำคัญนะคะ จับตาสถานการณ์การเมืองร้อน และข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี